สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา เก็บเห็ดค่ะ แต่อันนี้ไม่รู้เห็ดอะไรนะคะ เดี๋ยวดูก่อน โอ้ ยังใหญ่เลยค่ะ คิดว่ากินไม่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าเห็ด เป็นเห็ดผึ้งเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่า เห็ดผึ้งอะไรดูค่ะ นี่ค่ะ อืม เดี๋ยวจะเอาตุมๆไปดูก่อนค่ะว่าเป็นเห็ดอะไร ถ้ากินได้ก็ จะเอาไปถามเพื่อนๆดูก่อนค่ะ ว่าเป็นเห็ดอะไร เพื่อนค่ะดูค่ะ แบล็คเบอร์รี่ป่าค่ะ ดู นี่ค่ะ ว้าว อย่างเยอะเลยนะคะ เนี่ย ไปค่ะ ไม่เก็บค่ะ ไป หาเห็ดกันต่อค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แต่ไม่รู้เป็นเห็ดอะไรค่ะ เดี๋ยวเก็บดูก่อน นี่ ดู โอ้อันนี้เห็ดผึ้งค่ะ แต่มันแก่แล้ว สไตล์พิลน่าจะ เอ๊ะ ไม่ใช่สไตล์พิลค่ะ ดูค่ะ แก่แล้วค่ะ ปล่อย เขา ไว้ตรงนี้เลยค่ะ เพื่อนๆค่ะดู แบล็คเบอร์รี่ป่า ลูกยังใหญ่เลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ โอ้ยร่วงหมดแล้ว นี่ ลูกใหญ่ มาหาเห็ดเจอแต่ นี่ค่ะ แบล็คเบอร์รี่ป่า นี่ แดดส่งพอดีเลยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ เต็มข้างทางเลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะ ดูพวงนี้ค่ะ นี่ เยอะมากค่ะ นู่นค่ะ เยอะจริงๆค่ะ กำลังสุกเลยนะ เต็มไปหมดเลยค่ะ เต็มข้างทางไปหมด อุ๊ย ดูอันนี้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะลองชิมนะคะ ลองชิม ว่ามันหวานไหม หวานเจี๊ยบเลยค่ะเพื่อน หวานมาก โอ๊ย ไปค่ะ ไปต่อ ตรงนี้คือ มีแต่แบล็คเบอร์รี่ป่าค่ะดู นี่ค่ะ แล้วก็มาเจอผลไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งแล้วนะคะ แต่ไม่รู้คืออะไร เดี๋ยวแฟนมา จะถามแฟนค่ะว่ามันคืออะไร เพิ่งเคยเจอค่ะ นี่ค่ะ เต็มต้นเลยค่ะเนี่ย ชาซีวัสอิส นี่ค่ะ ดูความเพื่อน พอสุกแล้วสีจะเป็นสีดำๆ
Tolle Kirsche.
คันเอเซน
Nee, giftig.
อ๋อ มันมีพิษค่ะ กินไม่ได้ แกงแมงมุมค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเห็ดผึ้งแม่มดนะคะ โอ้ย โอ้แก่แล้วค่ะ โดนอะไรกินไปหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ปล่อยเขาไว้อย่างนี้แหละค่ะ เพื่อนๆค่ะ ออนแต่แบล็คเบอรี่ป่านี่แหละค่ะ ดูค่ะ อย่างสวยเลยค่ะ เยอะมาก นู่นค่ะ เก็บเอาไปทำแยมก็ได้นะคะ นี่ เยอะจริงๆค่ะ ลูกก็ไม่ใช่ลูกเล็กอยู่นะ ลูกกำลังพอดีค่ะ เดี๋ยวเราไปหาเห็ดกันต่อค่ะ ถ้าไม่ได้เห็ดคงสงสัยจะได้เก็บแบล็คเบอรี่ป่าไปค่ะ ดู นี่ค่ะ ไม่ใช่น้อยๆนะคะเพื่อน ดูเอา นี่ค่ะ เยอะมากจริงๆค่ะ ดู ดู นู่นข้างในอีกค่ะ นี่ ดูเพื่อน ดูค่ะ โอ้โห ยังดกเลยค่ะ ดูเพื่อน ดู เห็นแล้วแบบ นี่ค่ะ ลูกไม่ใช่เล็กๆนะคะ เท่านิ้วมือหนูเลยค่ะ เนี่ย ลูกยังใหญ่เลยค่ะ เนี่ย นี่ แล้วดูมันขึ้น ดูค่ะ นู่นนะ ห้อยตรงเตงตรงเตงอยู่นะ เต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อน ลูกใหญ่ หวานด้วยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวจะเก็บให้เพื่อนดูอีก นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งแม่มดค่ะ กำลังขึ้น สวยๆ นี่ แล้วก็นี่ค่ะเพื่อน อุ้ย ขอโทษ อีกสองดอก กำลังพอกินค่ะ นี่ค่ะ เห็ดอันนี้อร่อยค่ะ เห็ดอันนี้อร่อยมาก มันกรึบๆค่ะ นี่ค่ะ ดอกสวยๆเลยค่ะ อันนี้ เพื่อนๆเห็นไหมเนอะ นี่ โอ้ นี่ นี่ <laughs> ขาแข็งค่ะ สวยๆ นี่ค่ะ ไปค่ะ ไปหากันต่อ นี่ค่ะ แบบนี้ก็กินได้นะคะเนี่ย โอ้แต่ว่า แมงมันเจาะแล้วค่ะ ไม่เอาอีกค่ะ นี่ อีกอันหนึ่งอยู่ทางนี้ค่ะ นี่ นี่ก็เหมือนกันค่ะเนี่ย แมงเจาะกินแล้วค่ะ เห็ดชนิดนี้ก็กินได้นะคะ แต่หนูไม่กินค่ะ เหมือนเห็ดน้ำหมากบ้านเราอะค่ะ ไปต่อค่ะ เพื่อนๆคะ เห็ดเกิดขึ้นเยอะมากค่ะ แต่เห็ดที่เราอยากได้น่ะ คือ เอ่อ ไม่ค่อยมีค่ะ แต่เห็ดที่เราไม่อยากได้ขึ้นเยอะมาก ขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะ แสดงว่าตรงนี้เขาอาจจะมาหา นี่ค่ะเพื่อน อันนี้ก็คือเห็ด เห็ดผึ้งเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเขาแก่แล้วค่ะเนี่ย แก่แล้วแมงก็จะมาแทะค่ะ มาแกะ เอ่อ มากินค่ะ กินช่วงขาเขาค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ก็มี นี่ นี่กำลังขึ้น เอาเน่าแล้วค่ะ นี่ค่ะ มันโดนฝนค่ะ ที่เมืองหนูฝนตกทุกวันเลย ดูป่าเห็ดค่ะ โอ้ ร้อนมากค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวหนูเจอเห็ดที่หนูอยากได้ เดี๋ยวหนูจะถ่ายให้เพื่อนดูนะคะ นี่ค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆ เห็ดเยอะมาก แต่ว่า หนูไม่รู้จักค่ะ ก็เลยไม่ไม่เสี่ยงดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม เต็มไปหมดเลยค่ะนู่น นี่ค่ะ เห็ดที่เราอยากได้ก็คืออันนี้ค่ะ แต่ว่านี่รู้สึกว่าจะแก่แล้วค่ะ นี่แก่แล้วค่ะ แสดงว่าเกิดนานนะ เพราะว่าหนูเพิ่งกลับมาจากพักร้อนค่ะ และที่นี่ก็ฝนตกทุกวันมันก็เลยทำให้เห็ดมันเปื่อยค่ะ แฟนก็รออยู่ข้างบนค่ะ หนูก็เข้าป่าอยู่คนเดียวแล้วเนี่ย อันนี้ก็เห็ดผึ้งเหมือนกันนะคะเนี่ย ขึ้นคู่เลยค่ะ สาม นี่ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าอันนี้จะกินได้หรือเปล่าค่ะ แต่ยังอ่อนๆอยู่เลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวหนูจะเก็บไป ไปเปิดดูหนังสือดูค่ะ เปิดดูในหนังสือดูว่ามันกินได้ไหมนี่ค่ะ อันนี้ก็คือเห็ดเหมือนคล้ายๆเห็ดน้ำหมากบ้านเราค่ะ ดูค่ะ ขึ้นเยอะมาก นี่ค่ะ รู้สึกว่าหนูจะเจอเหมือนคล้ายๆเห็ดมันปูค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็กินได้ค่ะ ลอกอันนี้ออกค่ะ อันนี้เห็ดผึ้งแม่มดค่ะ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งแบบนี้อร่อยค่ะ นี่ค่ะเพื่อน อันนี้คือเห็ดนะคะเนี่ย ดูค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ค่ะ อันนี้เห็ดชนิดนี้คือกินได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูจะไปเปิดชื่อให้เพื่อนๆดู ไม่ใช่มีแค่อันนี้อันเดียวนะคะ มันมีอีก นี่ค่ะ โอ้ โหนี่ค่ะ เพื่อน ดู เห็ดชนิดนี้กินได้ค่ะ เพราะว่าเพื่อนเพิ่งเก็บไป เอ่อ ไปหมกอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยว อุ้ยไส้เดือน นี่ เดี๋ยวหนูจะเอาไปฝากเขาค่ะ <laughs> เพราะว่าเขากิน แล้วก็มีอีกค่ะเนี่ย นี่ค่ะ แต่อันนี้รู้สึกว่า มันยังเล็กอยู่แต่ว่า แต่ก็น่าจะเก็บได้แล้วค่ะ เพราะว่านี่ก็เนี่ยค่ะ ไอ้ตรงนี้มันก็กำลังขึ้นค่ะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวหนูจะเก็บไปค่ะ นี่ค่ะ ถ้าทิ้งไว้นานมันก็จะมันโดนฝนทุกวันมันจะเสียค่ะ นี่ เดี๋ยวหนูจะไปเขียนชื่อบอกนะคะ ว่าเห็ดชนิดนี้ชื่อเห็ดอะไรค่ะ โอ้ยสวยมากค่ะกำลังอ่อนๆ ไปค่ะไปหาต่อนี่ค่ะ กำลังขึ้นเล็กๆ ตรงนี้ขึ้นหลายกองเลยค่ะดูค่ะ เนี่ย เดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่ค่ะ เห็ดไอปลาเยอรมันนะเห็ดเยอะมากค่ะ หลากหลายชนิด ป่าอุดมสมบูรณ์มากค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปหากันต่อ